สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี ยามเย็นนะครับผม เย็นวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาเบิงสองยาย ยายจอยกับยายอ้วน
ยายอ้วน
คืออยู่มืดไทยล่ะ
อยู่มืดว่าได้เสียบไฟไหม
เออคืออยู่มืดอยู่ เออ
มื้อมื้อนี้ยายอ้วนเฮ็ดงานเบิดมื้อมื้อนี้
ใส่ไฟแล้วกันเลย
เห็นงานอย่าง
งานเยี่ยมหำ
ยายมาหำ
สองเยี่ยย่องเพิ่นละหำ
เออ
สองเท่า
อ๋อสองเท่า
เออ
เออ
ยายก็
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกน้องเขาตู้ว่า
ถูหน้าบ้านยายก็
อืม
มาไม่ใช่ยายอ้วนยายย่อง
ล้างรถ
อ่า
เออยายย่อมก็เช็ดกระจก
ล้างรถได้อีก
นะ
ล้างรถได้อีก
มันบ่ใส่แหม
เอาไปล้างเฮ็ดหยังยังว่าบ่ต้องไปล้าง
บ่เอียล้างฝุ่นออก
โอ้ย
มันก็งามเอียล้างน้ำซื่อๆ
อืม
ป้าป้ากระเซ็ดกระจกทั้งในบ่
เออ
เช็ดเท่าเท่าย่อมเช็ด
เออ
ยายเฮ็ดข้างนอกล่ะ
หมื่นละ เรียกมันอามาอาน้อง
ขับ
อืม
พยาว่ามาเรียกกันได้
มาเอียก็นั่นขับมาเอียก็
อืม
รับเพิ่น
รดต้นไม้
เฮ็ดหยังกินแรงล่ะ
แม่หำหำก็ซื้อหมูมาให้ว่าเฮ็ดก็ต้มไข่สักวันว่าหั่น
อันนั้น สิต้มไข่มื้ออื่นเอียสิซื้อบักหรือมาออมใส่
นี่จะซื้อบักอือมาออม
เอากระหมูตั้งโลนึงกับปิ้งก็ได้ตัว
ปิ้งมื้อเช้าก็มี
ปิ้งไว้มื้อเช้าก็
อ๋อ
ปิ้งซะตั้งหลายกินบ่หมดทำ
ตั้งเต็มจานนะ
ซื้อหมูมาให้โลนึงท่านผู้ชมตลาดบ่มีหยังมื้อนี้ไปย่างตลาดตลาดก็ยัง
เออ อืม
พอค้าไม่ขายยังท่านได้มาขายหยังท่านผู้ชม
หมูก็ยังตั้งหลาย
ก็เลยมี
คืออื่น
ร้านหมูนะก็ได้เลยได้หมูมาให้โลนึง
ยามมื้อเที่ยงสามเท่าก็กินน่ะอันว่าไว้ไว้
อืม อยู่ในบ้านแหละท่านผู้ชมก็บอกว่าตอนเที่ยงก็มี
เออ เออปลากระป๋องเนี่ยก็มีหมด
อ่ะยังซื้อไว้เตรียมให้อยู่ในบ้าน
เออน้องใจซื้อไว้
เออ
เออ
แต่บ่มีหยังก็ไปคุยกันเล่นอยู่นั่น
เออ
สนดอกอืม
สองเท่าเฮ็ดหยังว่าซั่นไม่ใจว่า
แต่ว่าคืออยู่มืดอยู่ค่ำแท้สัน
เปิดไฟแน่
เออ
ท่านผู้ชม
หาม
เปิดไฟยัง
อ่า
แรง
ปิ้งหมูปิ้งหมูก็ยัง
ปิ้งหมูกันยัง
เออ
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 อืม
อืมบ่
ก็เลยบ่หำซื้อมากก็เลยได้บ้านเฮ็ดหมดก็สิเฮ็ด
อืม
บางเว้นก็กินไว้ไว้คนละป๋อง
อืม
เออ
เออ
เอาท่านผู้ชม
กินกับข้าว
อืม
ไม่ใช่ยกของข้าวเหนียวมาพร้อม
อืม
เอออ้วนๆกับข้าวก็ยังว่าหิวว่าซั่น
ว่าจะสั่ง ว่าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวให้เพิ่นไว้กินแล้วเบื่อหันหมู่บ้านกับหมู่บ้านก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้
เออ
อืม
หมู่บ้านนี่หำ
ยิ้มคักแล้วหำ
เพราะว่าเออร้านมามีเกี๊ยวเขาเจ้าบ่เปิดเพราะว่าบ้านข้างๆเขาเจ้าจะเป็นบุญบุญใหญ่ท่านผู้ชม
หำเขาเจ้าสิไปงาน
งานบุญใหญ่อ่า
เออมื้ออื่นวันที่สี่เจ้าก็สิไปนั่นล่ะ
เอานะครับแวะมาถามพอดีซื้อหมูมาให้เพิ่นก็เลยถามว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังกิน
จ้า
เออ
ง่ายๆเพราะยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะได้ปิ้งปิ้งแบบกินง่ายๆ
แม่นแม่น
เออ เอานี่แหละคือว่าได้ปิ้งปิ้งหนูข้างไหนมาเอาหนู
หมูมาออมใส่ ปิ้งหนูอาเพิ่นอามาเพิ่นทำน้องพยาบาลอามา
หนูยังล่ะ
หนูฮุกใหญ่เด้อล่ะหำ
หนูพุกไงหำ
หนูพวกไง
ปิ้งให้เพิ่นเพิ่นกินได้หลายปานใดผู้นี่
อ๋อ
ขามีแต่เนื้อ
ให้คนป่วย
ตัวปูอยู่เออ
ไอ้คนป่วยปิ้งหนู
คนป่วยคือว่าท่านในไข้เนี่ยคือว่าไปเลาะแล้ว
ไปสิได้ปูหำปูคนโทษไหลบันจะป่า
หำ
<laughs> เออ
พวกน้องเพิ่นมาเอ้าป่วยหยังคือไปฉีดยาคือบ่ให้เขาเจ้ามาฉีดเฮียน
ปู ปูหมึกนะเพิ่นโทษหลายเที่ยแล้วก็เลย
อ่า
นะท่าน
นั่น
ทั้งไหน
ไปนี่มันจะป่านี่
ปูหมึก ปูหมึกเพิ่น
อ๋อ
ไปหาปูหมึกต้น
จำปา
<laughs> เพิ่นไป
ละ
เออ
ฉีดยาเ
เพิ่
ฉีดยา
ออ
นว่าโทษ
คนเดียว
เอา
หลาย
แล้วก็มา
จังว่าจะฟ้าวไปใส่สนอกคนป่วยมันลำบากอืมลำบาก
อืมก็เลยย่านว่า
หากอัน
ให้ไข้เนี่ย
เออ
ขาอ่อน
ก่อน
เออ
ขาหยังเนาะ
เออ
อืม
เอานะครับนี่ละ เพิ่นปิ้งหนูได้หนูมาปิ้งให้คนป่วยกินบ่
จ้า
เออ
หนูว่า
อยากจะกินปิ้ง
<laughs> ครับ
ปิ้งคนผู้ชมเอ้ย
หมูกับทอ ต้มไข่
เต้าเต้าหมูหมูท่านปิ้ง
หมูให้ปิ้งมื้ออื่น
ปิ้งแต่มื้อคืนแต่
ต้มไข่
เออ
ปิ้งมื้อ
บ่าว
มื้ออื่นเช้า
เช้ายังเยอะ
บ่าวเฒ่าก็ได้ข้อหมูมาย่างให้กันท่านผู้ชมก็ซื้อหมูมาให้เอากินง่ายๆ
ยังไง
นะครับอืมเมื่อก่อนก็ได้ปลาเผา ว่าจะเอาปลาเผามาให้กับบ่มีมื้อนี้ก็ได้
โอ้ยกินหมูนี่ก็อิ่มแล้ว
อืม อ่ะ เอาท่านผู้ชม พาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับพาไปถามจากนครพนมนะครับเพิ่นจับคูมาให้ตัวไหนนะครับงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับอ่าลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับเก้าสิบมาศูนย์เก้า นะครับ ไปท่านผู้ชมนะครับอ้าวตะวินไปทางไหนเนาะมื้อนี้เนาะ นะครับคือไปเห็นตะวิน โอ้เข้าห้องน้ำ เออเอาเข้ามาก็จะเห็นมุม มุมเดิมท่านผู้ชมนะครับผม เอ่อขั้วมาลงปงเปงป้าสุดมือนี่ไหม สุดสุดเดรสลายดอก
เรดเหรอ
อ่า
เรดแตงโม
มือนี่คือมาในสุดเดรส
เรดแตงโม
เออแล้วก็อยู่กับมุมเดิมที่เจแล้วชื่นชอบเป็นมุมที่
ตั้งแต่ไปใส่
เออ
หันดักมาทั้งนี้กัน
เอ้า สวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรอบ
สวัสดี
รอบสองเลยได้ไหมหมูนั่น
สอง
สวัสดียามเย็นท่านผู้ชม
ค่ะ
มืดแล้ว
มืดแล้ว
นะครับคำมาบ้านเฮากอากาศเย็นอยู่เนาะ
เอาเขาว่าจะหนาวลงอีกเด้ค่ะนี่
จะหนาวลงอีกวะ
ค่ะ อันนี้เจ๊สีอุ่นเขาเย็นดอกนี่
อุ่นเคยเย็นนั่นบ่
คือเศร้าไม่ไปกินเนาะ
เข่าหลายย่ำ
เจ๊กันเลย
ย่ำเศร้าบ่มีไผกินนะผู้ชมนะครับผม
น้ำเศร้าไม่ไปกินเลยอุ่น
อ่า เมื่อวานนะครับ ออกปุ๊บจากนครพนมนะครับเพิ่นก็ปล่อยให้ปั๊บนะครับแต่ว่าเพิ่นให้ตัวเด่นมาก่อน
ค่ะ
ยังท่านได้จับครู
ยัง
อ่า จังว่าเจเพิ่นนัดว่ามื้อนี้ละ
มื้อนี้ล่ะค่ะ
มื้อเช้ามื้อเช้านี่ บ่ทันเจเจแล้วออกไปธุระก่อนเออ
เบ้าเท่าว่ามือแรงเด้อ
ก็เลยว่าเอาเจมื้อแรงเด้อสะดอกพอดีสวนเพิ่นเพิ่นกำลังเกิดขับรถออกไป
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยังเออยังมื้อแรงพอกันอยู่แล้ว
สะดวกคือเก่า
เมนูหยังนะเจมื้อนี้
แกงหนังภาพยนตร์ เนี่ยว่าต้องใส่ขี้เหล็กหลายดิเบาเท่า
โอ้
ใส่ผักนิดนึง
แกงท่านผู้ชม
แกงก็อ้อมือนี้ว่าแกงถูกไหม
แกงขี้เหล็กนะครับเมื่อนั้นก็แกงนี่แหละเจเมื่อนั้นก็
ค่ะ เมื่อนั้นก็แกง
หนังกับบุ้งนอนเจ็บเต็มอยู่ <laughs> เอามื้อนี้แกง แกงขี้เหล็กอีกแล้วท่านผู้ชมแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ใส่หนังบ้านเฮา
แกงภาพยนตร์ ภาพยนตร์
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้เนื้อมานำอยู่
อ้าวตาวินมักเมื่อ
อ่า
โอ้ยเจ๊บ่มักเดี๋ยวสิบ่ถึกใจเดี๋ยวสิออกทั้งเข้ม
กะ อ่า ย่างไอ้เป็นข้อหมูย่างท่านผู้ชม
ก็หมูย่างนิดนึง
แวะตลาดก็บ่มีหยังเจเงียบ
แม่นหลังควนเขาเจ้ายังสลองเด้เจ๊ผ่านหมู่บ้านบางเฮียงเขาเจ้าก็ตึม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 อยู่
เงียบ ต่อปีนี้เงียบได้ปีใหม่
มีแตาซอยเฮานี่ล่ะเงียบ
อืมบ่ไปทั้งอื่นก็เงียบอยู่ปีนี้ท่านผู้ชม มาในชุดเดรสลาย เห็นรับใส่แต่เศร้าพุ่นน่ะรับไปธุระก็ได้ว่าเจ
บ้าวเฒ่าละว่างสิล่ะ
อย่าถอดเด้อสนอก
อย่าถอดเด้อว่าซั่นที่จริงจะไปถอดเลยเด้
อ่า
ซื้อเข็มขัดหน่อยมาใส่
อ่ะท่านผู้ชมนะครับอันนี้ นะครับจากนครพนมนะครับงวดที่ผ่านมามาตัวเน้นเพิ่นเลย
ค่ะ
นะครับ
เอาอันนี้ออก
เก้าสิบแต่ว่ามาตัวกลับมาศูนย์เก้านะครับเลขเด่นเพิ่นก็มาทั้งหนึ่งมาทั้งเก้า นะครับ เสียดายลักหนึ่งเพิ่นจับให้หนึ่งซีบ่มีหาหนึ่ง
เนาะ
เข่าตะลักเก้าเก้าศูนย์มาศูนย์เก้า
ค่ะ
นะครับมือขึ้นเพิ่นให้มา เพิ่นให้ต้องงวดแล้วนะครับให้เลขเด่นนะครับเลขวิ่ง เด่นศูนย์รองสามนะเจเนาะ
ค่ะ
อ่า นี่ละ เอฟ ซีรอมา
ง่าย
อะไรเจยังไง งุ่มใส่เลยวะเจ อ่างุ่มใส่เลย
ๆนี่ล่ะ
อ่า
<coughs> บ่ต้องไปหาหาง่ายๆ
อ่า ยังไงความบุ๊บผมบับใส่เลย
ชิวๆ ขวบบุ๊บบับโลด
อ่า
เสียงบับไหม
อืม เอาคุณจับคู่มาให้ตัวไหน
เป้าเท่าเพิ่นกะเด่นที่ศูนย์เนาะเด่นที่ศูนย์ศูนย์กับสามแม่นบ่
เออ อ่า
บัดนี้เพิ่นก็ให้มาศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าเป้าเท่า
อ่า อ่า
เดี๋ยวเกจะลืม เดี๋ยวจะเอาเท่าสิว่าให้อีกสามในกาสามศูนย์สามหกสามเก้าค่ะ
แน่ใจ
ลักลักศูนย์ตัวไหนเนี่ยก็
หลักศูนย์เพิ่นเน้นให้เบ้าเท่าซื้อลอตเตอรี่นั่นศูนย์ห้า
ศูนย์หาเพิ่นเน้นมาศูนย์หา
แล้วก็ตัวสามนั่นให้เน้นที่สามเก้าค่ะ
อ่า สามเน้นสามเก้า
ค่ะ
อ่าลักศูนย์มีตัวใดเนี่ย
ฮะตั้งแต่เจ๊ก็ลืมลืมเด้ แต่ว่าก็ว่าเป็นหยังวันนี้จำได้ขึ้นใจอยู่
จำขึ้นใจ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
ค่ะ
อืม
สามกับสามศูนย์สามหกสามเก้าค่ะ
สามศูนย์สามหก
ท่องเอาป่านนักเรียนนิยาย
สามศูนย์
บ่ดิ
มันผิด
สามหกสามเก้า
เออ
อืม
ขนาดจำขึ้นใจ ยังเด็กเราอีก
เจ๊อยากลืม
แต่ว่า
เบ้าเราเจ๊อยากลืม
บอเบาเถ่าบอกเจเพิ่นจดไว้ได้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า
จังบ่ลืม อืม
เดี๋ยวนั่นเพราะว่าเพิ่นให้มาตัวใด
เป็นมาเจ๊ก็จดไว้วับวับโลดดอก
ย่านเจจำบ่ได้ อืมย่านเจเพิ่นจำบ่ได้ก็เลยว่าให้เจเพิ่นจดไว้
เห็นบ่ อืมแล้วเจ๊ก็ลืมแต่ว่าจำได้แล้วล่ะบัดนี้
อืม ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์หกศูนย์เก้าตัวที่เน้นเพิ่นให้มาตัวใดให้ให้หาลอตเตอรี่นะ
ฮะ
ตัวที่เพิ่นให้หาลอตเตอรี่ตัวใด
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แมน
อ่า จะมางวดนี่บ่
สามกับสามศูนย์สามหกสามเก้านั่นจำได้อยู่บัดนี้
สามศูนย์สามหกสามเก้าตัวเพิ่นเน้นตัวใดสามนะ
สามเก้า
สามเก้า
ค่ะ
ดาวเพิ่นเด่นศูนย์หลายก็บ่
เน้นศูนย์
เน้นศูนย์
เด่นที่ศูนย์
เดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
ค่ะ
เพิ่นให้เบ้าเท่าหาลอตเตอรี่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
นะครับหลักศูนย์สามศูนย์สามหกสามเก้าเอาเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม อ่าตาวินนะครับถ้ามักเนื้อมักหมูต้องเป็น ตาวินหมัก
ครับกำลังจะ
อ่าเจแล้วจะบ่มัก ถ้าเจแล้วมักย่ำใด
เข้ม
เข้มเข้มบ่ตาวิน
กินไม่ได้ เข้ม
อ่า ต้องหนุ่มลำพูนหนุ่มเหนือ ถ้าหนุ่มเหนือก็จะออกหวานนิดๆ
หวานนิดนิด
ว่าดีกุ๊กกุ๊ก
เอฟ ซี บอกเคยเห็นตาวินทำกับเขาวได้อท่านผู้ชมเด้อ
เจ๊หลาย
ลูกสาวบอกว่า
นะครับแต่ว่านี่ละ
หลายบ่เสีย
ผู้อยู่เบื้องหลังอ่ะเวลามักเนื้อมักหยังคือตาวินจะเป็นคนหมัก
เวลาเมื่อวานนี้บักไปให้ลูกสาวว่าสาวพ่อหนูแบ่งผู้ใดหนูเยอะไปกินเองมันแสบ
อ่ะมันแสบอ่ะอ๋อลูกสาวมาเพิ่นมักมักเนื้อหมูแดดเดียว
อืม
ให้ลูกสาวขึ้นไป
แต่ว่ามันแสบพ่อหนูมาหนูมาให้ผู้ใดหรอก
อืมขึ้นไปทำงาน อืม เอานะครับมาเบิ่งน้ำกัน อ่าเจแล้วจะบ่ไปจากมุมไหนแล้วจะ อยู่กับมุมอ่า ต้นอ่าหมักนาวกับแม่หมูเอ่อเพิ่นจะจ้องกันอยู่นี่นี่
แม่หมูว่าเฮายังมายืนเฮี้ยงกันได้แม่ว่าซั่น
เพิ่นจะบ่จ้องว่าจะบ่เปลี่ยนแปลงไอ้ฉากเบื้องหลังหยังจักอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมือแต่ตะวินนั่นซอยตัวนี่ขึ้นเทิงอยู่
อืม เอานะครับท่านผู้ชม แกง แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์นะครับ
อันนี้ น้ำน้ำยามันหน่อยโพด
เอานี่ นะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจออ่า นะครับวิ่งศูนย์กับสามนะครับเพิ่นให้มาเพิ่นจับคู่มาให้แล้ว
ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เก้า
ค่ะ
นะครับสามศูนย์ สามหกสามเก้านะครับเพิ่นเน้นมาให้จองลอตเตอรี่คือศูนย์ห้านะครับเพิ่นเน้นหลักศูนย์ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับหลักสามคือสามเก้านะครับเพิ่นวงมาให้งวดที่แล้วก็มาตัววงเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาตรงโค้งสุดท้ายเพิ่นให้หลักเก่ามาโค้งสุดท้ายก็บ่โค้งสุดท้ายหรอกครับผมก็ให้มาก่อนหลายมืออยู่ เน้นที่เก้าศูนย์มาศูนย์เก้ามาตัวเน้น นะครับเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดี
พ่อ ใส่น้ำลายเลยเถอะ
ใส่หนังอย่านั่งบ่
จะนั่ง
อืม
เอาเข้าซ่องฟิตไว้
เอาเจหมุนเปลี่ยนมุมมาทั้งพี่
ฮะ
บ่เจแล้วเปลี่ยนบ่ได้บ่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมแม่หมูก็จะจ้ออยู่จังซี่เออเมื่อไหร่จ้อกันแต่อยู่อันนี้เออทายจ้อกันจะจ้อแต่ไอเออ
อันเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้บ่าวเฒ่านะจัดจองลอตเตอรี่ไว้เด้อเน้นที่ศูนย์ห้ากับสามเก้า
อ่า อืม
ค่ะ
ครับหน้าขางหมอพี่เจหมอดำๆเออ
ฮะ โอ้ยหมอห้างดำไอเอฟซีเพิ่น
เอ อเอออ่ะเอฟ
ปิดปิดบังหมอไว้
เอฟซีเพิ่นยังเพิ่นมาเนี่ยเขียนอยู่ขั้วมาลงปงเปง
ค่ะนี่ล่ะว่ามันมัน
เห็นบ่ถ้าถ้ายืนทั้งนี้แล้วจะยืนซื่อๆบ่คือยืนอยู่ข้างต้นหมกอ่าต้นมักหน้าต้นมักหน้าเราจะ รีแลกซ์สไลด์เพราะว่าเป็นอ่ามุมที่เรามัก
มันก็สะดวกเนาะอันนี้
บ่เจ
ก็ได้วิวเนาะ
ดิ้นไปกับหมอดำบ่ดิ้นไปกับหมอดำเนาะมึงนี่เนาะเออ
แมน ไปจะมาดินใส่หมอดำเนาะก็ดำ
เออ
แซวเจท่านผู้
หมดตัว
เต้นเสเพลงใครดีเนาะ
ชมแซว อ่า
แมน
อ่าแซวเจเอ้าท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับจากนครพนมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกิน
ค่ะเจ
ค่ะอย่าลืมนะล่ะเพิ่นสั่ง
แบ่งท่านผู้ชม ไปได้เลยเจ
เอาศูนย์หากับสามเก้าอันแหม
ฮะ ศูนย์ห้า
ค่ะ
อ่าหลักศูนย์คือศูนย์ห้า
ค่ะ
เออ
ว่าแม่นหาศูนย์บอก
อืม
ศูนย์หานั่นกันว่าเจ๊สับสนอีก
เจแล้ว เจแล้วเดี๋ยวนี้แล้วเราแล้วกระยานแต่เบาเถาเฮ็ดรูปให้เรางามบ่งามเออเอาท่านผู้ชมนะครับพบกันคลิปหน้านะครับจะไม่กินข้าวน้ำกัน
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ